เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Resident Evil เจ็ด part ที่สองแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน จากตอนที่เราโดนจับตัวไปนะครับผม ดูซิว่าเราจะไปยังไงต่อ เพื่อนๆช่วยมาให้กำลังใจผมด้วยนะครับ Time for Supper. Ethan walk to find himself share dinner อีธานได้ไปร่วมในอาหารมื้อเย็นนะครับของครอบครัวเยเกอร์นะครับ ซึ่งบนโต๊ะอาหารนะครับ เปิดภาพมาก็หลอนเลยอันนี้ดูแล้วอะไรอ่ะโอเคครับ เฮ้ย มันจะไปยังไงวะเนี่ย ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย โอ้โห ดูบ้าน จานนี้ไม่คิดจะล้างเลยหรือไงเนี่ยฮะ นะนะ โอ้ นี่เขาเย็บมือกันแบบนี้เลยเหรอ เอ่อ มีอะไรแวบๆ เปิดได้แต่ไม่มีอะไรครับ อืม สมุนไพร กินเลยดีไหมเนี่ย ยังเขียวอยู่ครับ ยังไม่จำเป็นครับ อ๋อ ลุง ไปลุง มาได้ไง อ้าว มาทางนี้ด้วยครับ ไปแล้ว เอ้า เข้ามาทำอะไรเนี่ย โอ้ โหโคตรเสียวหลัง ไอ้บ้าเอ้ย ได้แล้วครับกุญแจครับ เปิดไหนวะ ไม่ใช่ครับ โอ้โหมันลอยหน้าลอยตานะ มันต้องหลบยังไงอะ
Where'd that little shit get to?
ไม่มาทางนี้ใช่ไหม แอบดูได้ไหม เสียงมันมาทางนี้ครับคุณผู้ชม โอ้ยเข้าใจอารมณ์ ไอตัวละครในหนังสยองขวัญ เลยครับ
Once family, always family.
มันโคตรน่ากลัว ดนตรีมันก็บิ้วเหลือเกิน เงาแวบๆ
This is all too fun.
เงาแวบๆ
You can't hide from me, boy.
เสียงมันอยู่ข้างนอกกูวิ่งก่อนเลย อะไรอะ รูปใครครับไม่รู้แหละ เอาต้องเปิดไหนเนี่ย
Ooh.
โอ้โห จะเอ
Thought you just slip out before dinner was done?
ไปยังไงอะ อ๋อ เอาไปไม่ได้อีกโอ้โหลุงเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงยาอ๋อ โอ้โหวิ่งช้าชิบหาย
There's my little boy.
เออโอ้โห เฮียแล้วเฮียแล้ว
God damn! Ah! How am I going to replace this?
ไปไหนวะ เอาอันนี้ก็ไปไม่ได้ กูจะไปเปิดประตูไหนลุงเดี๋ยว
Don't be scared.
ลุงลุงใจเย็นลุง ลุงวิ่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวกูสวยแล้ว อือหือ ไม่ได้แดก ไปไงวะ ลุงเดียวอู้ อือหือ กูไปไงเนี่ย
You're part of the family now.
ไอ้ลุง อู้ เชี่ย ไงอะ ห้องนี้เหรอ ห้องนี้หรือเปล่าครับ ไม่ได้ไง ลุงเดียว ลุงเดี๋ยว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 กินยาแป๊บ
No way out, you know.
กินแล้วใช่ไหม บ้าเฮ้ยไปไงวะ เดี๋ยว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  กุญแจนี่ใช้เปิดตรงไหนครับ Opening เดี๋ยว
Where are you?
ชื่อ อืมมึงต้องไม่ต้องมาแวร์อายูกับกูเลย ไปดิลุง ไปหรือยังครับ
Come out, come out, wherever you are.
เสียง มันยังอยู่ครับ ห้องไหนครับมันมีห้องไหนเปิดได้ไหมอะ ที่ต้องใช้กุญแจ หรือว่าไม่ได้เปิดห้อง
It won't be long before I find you and kill you.
หรือว่าใช้เปิดอะไรครับ ดูกุญแจนี่มันเหมือน กุญแจเปิดอะไรวะเนี่ย Key for opening the hatch โอ้ย คนยิ่งหลอนๆอยู่
Here, piggy, piggy, piggy.
โฟกัสว่ะ
Ethan? Ethan? Ethan?
กูไม่สนละเสียเวลามาก <sighs> ลุย นี่ไง ไม่ใช่ โอ้โห ลุงไล่หลังมาเลย เปิดไหนอะ นี่ป่ะ ไม่ ไม่ใช่
You gonna have to do better than that, boy.
ลุงใจเย็นดิ โอ้โห โอ้ย อ้าย อืออือหือเฮดบัต มึงฆ่ากูเถอะ กันได้นี่หว่า กันได้ทำไมไม่บอกแล้ว กูจะตายห่าอยู่แล้ว นี่ไง โอ้โห ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกครับ
Just do whatever you want.
โอ้โห ลง ลงไป ปิดดิปิด เออ ไปไงต่อ โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ใช่ ยังจะมาเก็บของอีกนะ โคตรหลอนครับ ไปไงขึ้นได้ไหม ห้องไหนวะเนี่ย โอ้โห ห้อง save กูขอ save ก่อนนะ <coughs> โอเค อือหือ thank you teacher กูแดงมาเลย ต้องผส อ๋อ ต้องผสมกันนะ ก็กินซะ อือหือ ชื่นใจ ลาดมือนี่หน้าใสเชียวนะ โอ้ คงไม่ตามเข้ามาในห้องนี้หรอกใช่ไหม รู้สึก อะไรอ่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย <coughs> ขออภัยครับ อืม ไปไงต่อ แค่ห้อง save เฉยๆใช่ไหม ไม่ได้มี save ตอนพลังเต็มๆเลย เออ อ๋อ ห้องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กล่องอะไรอ่ะ เออเปิดยังไงครับ อ๋อ โอเค มีโทรศัพท์ได้ไงวะ
You did good, Ethan.
Zoe, right? What the fuck are these
โซอี้
Shut up and listen if you want to stay alive.
โซอี้
You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall.
โซอี้ นี่เป็นใครครับ
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
มีอยู่ทุกที่เลย มีอะไรขอมีดสักเล่มได้ไหมเนี่ย ได้ไหม มีดสักเล่มได้ไหม มันไม่มีอะไรให้เลยนะเนี่ย มีแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งครับ บ้าบอ เนี่ยไป อ๋อ รู้ละ นี่ใช่ไหม มันต้องไปไข น่าจะลิ้นชักปะ เออ นี่ แล้วก็ไม้บอก ไอเราก็หาอยู่ตั้งนาน โอ้โห ได้ first aid คุณนึกว่าจะได้อะไร จะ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 ได้อะไร ออกเสียงสั่นหมดแล้วกู ไปไหนต่อครับ จะเคาะทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรนะ แค่รูปเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ชิ้นส่วนป่ะ โอเค ชิ้นส่วนก็ได้ Wedding ยี่สิบห้า Anniversary น่าจะรูปแต่งงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกชายเขาใช่ไหม คนที่โดนฟันมือครับ เสียงลมนี่ก็ คนยิ่งกลัวๆอยู่ ปิดด้วย ไปไงต่อครับ มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย ผมพลาดอะไรไปไหมครับ ขอสำรวจดูอีกรอบมันไปต่อไม่ได้ไง มันไปต่อไม่ได้ครับคุณผู้ชม เออ ไปไงอ่ะ ต่อไปนี้คือการสำรวจ มันมีรังอยู่ข้างในด้วย ไอ้พวกรังพวกอะไรพวกนี้เนี่ย มัน มันต้องเข้าไปยังไงครับ เดี๋ยวนะ ไปยังไงวะ นี่ก็ห้องไอ้น่ะ ปิดด้วยลูกพี่ อ๋อ เอา เอา โอ้ กลับทางเดิมก็ได้ปะ มีอะไรไหมจ๊ะ มีแต่ไอเนี่ย ไม่รู้คืออะไร อ๋อ โอเค ใครมันมาเคาะอะไรปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊ก
Hey!
เอาโอ้โห
Hey, you!
<coughs> เหมือนฟ้ามาโปรด
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up.
หาความช่วยเหลือ
Now,
ช่วย
sir, do you live here? I mean, is this your property?
What? Me? No. No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand. I gotta get out of here.
Now, calm down.
ต้องการมัน
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right.
เอากูออกไปสิสัตว์เอ้ย
Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
All right. I'll tell you whatever you want.
All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there.
Hey, wait. You gotta give me your gun.
<laughs> You must have lost your mind.
มีปืนให้ผมไหม
Look, officer.
Eh, Deputy.
Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife?
Here.
โอเค มีดก็ยังดี
Take it. That's all you're gonna get.
ขอบคุณครับ
Now go. Garage. Now.
รีบไปที่โรงจอดรถตอนนี้เลย
What am I gonna do with a knife?
ครับผมจะไปที่โรงจอดรถแต่ผมขอไปอันนี้แป๊บหนึ่งคุณตำรวจให้เราไปเจอกันที่โรงจอดรถนะครับ เขาจะพาเราออกไปนะ นี่โอ้เข็นมานานแล้วอืม เครื่องหูเครื่องตา ได้มีดแล้วเก่งเหลือเกิน นี่ได้กระสุนด้วยเป็นไง ได้เวลาแล้วจ้ะ มึงเอามือแกะออกไม่ได้หรือไงวะ <coughs> เย่ เย่เย่คุณตำรวจ
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job. Won't you do your job and tell me?
เป็นงานของฉัน
Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. What are you doing?
ระวังระวัง อือหือ อือหือ มันคมขนาดนั้นเลยเหรอ ฟันฆ่าเขาทำไม ความหวังเดียวของกู
I'm gonna kill everybody.
กู มึงเห็นความหวังเดียวของกู อืออื้อหือตายกูตาย แป๊บนึง อืมเก่งนักเหรอฮะ นี่ไง กูได้รถแล้วกูไม่อยู่แล้ว
Come on!
อ้าว
Come on!
อ้าวแล้วกูออกยังไง โอ้ เออ ตายกูตายโอ้โหสวยแล้ว เดี๋ยว มันกันได้นี่หว่า อืม กุญแจกุญแจ
I got your wolf running all through me.
ไหนอะ
All through me.
โอ้โห เออ อืมอือหือ กูไม่ขยับแล้วเนี่ย โอ้ย <coughs>
I don't know what she ever saw in you.
หัวลงถังเลยนะ อ่ะ มาตั้งตัวใหม่ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้ลุง คุณตำรวจ
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job. Why don't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. What are you doing?
อื้อหือ มึงฆ่าเขาทำไม
Fuck it! I'm gonna kill every one of you.
อืมกูได้แล้ว อือหือ อือหือ แม่นซะด้วย ขึ้นรถก่อนเลย ไปเร็ว
I told you, don't you fuck with me.
จะตายห่าอยู่แล้วไอ้ลุง โอ้ย อืม ชนแม่งเลย ไหนอยู่ไหน อืมอย่าอย่าอยู่เลยไอ้ลุง ทำไมมึงหลบได้วะ เอาไง ไหนอะ ลุง ลุงอยู่ไหนวะ เอา
Oh, shit! Nice car, Ethan.
เออ ไอ้บ้า เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
Let's finish this, you and I.
โอ้โห กูออกไงเนี่ย
Oh, yeah! I'm gonna take you for a ride.
No, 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 no!
เอ้ย อือหือ ไม่ตายจะอยู่ยังไงครับ อยากเห็นหน้ามึงเหลือเกินอีธาน เอา เอาเสียบตัวเอง เอาไอ้ลุงไอ้ อ๋อ กูจะกลัวมึงดีไหมเนี่ย ไอ้เวรตะไล เอาไม่ตายครับ
Oh, boy! Now look what you've done, motherfucker!
เดี๋ยวกูกินยาก่อนสิ ตายไหมเนี่ย โอ้ย ลุงตายไหมครับ ลุงนี่สมควรตายนะลุง เฮ้ย นี่ไงบันได ไปแล้วจ้า ไปดิ ขึ้นดิ ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้
Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful. Oh,
โอ้โห มึงจะเอากูหลอนถึงไหนเนี่ย ไปแล้วจ้า กูไม่อยู่แล้วจ้า ไปแล้ว นี่ไงม้าได้แล้ว เอาไงอ่ะ อ๋อ นี่ เอามา โอ้ คุณยิ่งรีบๆ ไอ้บ้าเอ้ย ไปแล้วจ้า ไปไหนต่อจ้ะ ไป ต้องลงใช่ไหมหรือว่าไปทางนี้ได้ อ๋อ ต้องลงทางเดิมใช่ไหม โอเคจ้า ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า ไปไงอะ โอ้ เซฟก่อนครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับ part ที่สองก็จบลงแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้โห หลอนไปหมดแล้วเนี่ย ขอไปทำใจแป๊บครับ แล้วเจอกันใหม่ part ที่สามครับผม ใช้ชีวิตให้สนุกครับ ขอบคุณครับ